สวัสดีครับ วันนี้มีอีกแล้วนะครับ หลุดอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับดิจิมอน starter ที่ทุกคนมีอยู่ 1 ตัว ไม่มีใครที่จะสามารถมีเกิน 1 ตัวได้นะครับสำหรับดิจิมอน ภาคเซเวอร์นะครับ เพราะว่ามันจะมาจากการเลือกต้นเกม อย่างผมเนี่ยเลือกอากุมอนมานะครับ ทีนี้ข้อมูลที่หลุดมานะครับ เกี่ยวกับการวิวัฒนาการแล้วก็พลังความเก่ง ความแกร่งนั่นเอง มันเก่งขึ้นแล้วนะครับโอ้โหรอมา10กว่าปี แต่ว่ามันก็ยังเป็นข้อมูลที่หลุดมาไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่นะ ก็ต้องไปดูกันอีกรอบนึงนะครับดิจิมอนเซเวอร์เนี่ย ทุกคนจะสามารถวิวัฒนาการได้ถึงร่าง Burst Mode นะครับ ซึ่ง Burst Mode ปัจจุบันเนี่ย มันจะอยู่ rank ประมาณ S เท่านั้นเองนะครับ stat กากๆเลยไม่สามารถวิวัฒนาการได้นะครับ อยู่ในขนาดที่ 100%ไม่สามารถปรับอะไรได้ ระดับก็เป็นระดับ0นะครับแต่ข้อมูลที่มาใหม่นะครับ ไปดูกันนะครับ บอกเลยว่าอัปเดตหลายอย่างมากเลย ผมขอพาไปดูข้อมูลตัวมันเองก่อนนะครับดิจิมอน 4 ตัวชายเกรมอน มิลาดกาโกมอน โรสมอน แล้วก็เลฟมอนนะครับ มีการปรับเปลี่ยน rank ตั้งแต่ร่างสุดยอดกับร่าง Burst Mode นะครับชายเกรมอนเนี่ย rank เป็น 2S นะครับ ส่วน Burst Mode ของมันกลายเป็น 3S แล้ว ไม่ต้องอะไรมากเลยปรับ balance นั่นเองนะครับ เลือด 13,000 ประมาณเหมือนเกือบเกือบ AOX อ่ะ พลังโจมตี 4,300 นะครับ ก็ไม่น้อยหน้า ไม่น้อยหน้าก็ประมาณ Hunter S หรืออะไรพวกนี้แหละนะครับ critical อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนมิลาดกาโกมอนนะครับ ก็จะเลือด 13,000 เหมือนกันนะครับ พลังโจมตี 4,600 รู้สึกว่าพลังโจมตี 4,300 4,600 เนี่ย rank ใกล้เคียงกันนะครับ critical อยู่ประมาณ 25 29 ก็โอ้ใช้ได้อยู่นะครับ ไปที่โรสมอน Burst Mode นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 4,000 นะครับ เลือดอาจจะน้อยหน่อย แต่ critical 30%เลยนะครับ ส่วนเลฟมอน Burst Mode นี้พลังโจมตีอยู่ที่ 3,900 น่าจะน้อยที่สุดนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือไม่ใช่แค่ความเก่งนะ มี buff ศาลาเป็นของตัวเองด้วย buff ศาลาของอากุมอนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มีเพิ่ม speed 5% HP 5% Attack 10% ก็คือมันอย่างน้อยมันก็ช่วยตอนเล่นใหม่อ่ะ คือจริงๆมันควรจะมีตั้งแต่ตอนแรกที่เกมสมัครมาแล้วเนาะ เออ อะไรแบบนี้เนี่ยมันจะช่วย เออทำไมเขาไม่ทำตั้งแต่ตอนแรกล่ะ ไอ้พวกเพราะว่าเราต้องเริ่มเต้นเราเริ่มต้องเริ่มเล่นตั้งแต่ตัวแรกไง ทีนี้นะครับ buff ศาลามีหมด 4 ตัว ยังไม่จบนะครับ มีผลไม้ของผู้เริ่มต้นนะครับ เป็นผลไม้สีแปลกๆ สีออกม่วงๆสำหรับที่จะพัฒนาให้มันกลายเป็น 125 แล้วสามารถทำก้าวข้ามเป็นระดับ 6 ได้ ก็คือ rank 3S เปลี่ยนเป็น 125 เปลี่ยน 125 เสร็จ เปลี่ยนเป็นระดับ 6 ได้เลย อัพโคนเลือด อัพอะไรได้ปกติแล้วนะครับ ก็จะเก่งเหมือนตัวอื่นๆสักทีหนึ่งนะครับ จะเก่งเหมือนตัวอื่นสักทีหนึ่งแต่มันก็อาจจะไม่ได้เก่งเวอร์ แต่ก็อย่างน้อยก็เอาไปเล่นได้นะครับ ส่วนข้อมูล skill ยังไม่มีหลุดออกมา เพราะว่าถ้า stat ปรับเนี่ย skill มันก็ต้องแรงขึ้นด้วยนะ แต่ว่าเอฟเฟกอะไรพวกนี้ก็ไม่มีหลุดมานะครับสำหรับข้อมูล starter อันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมาก อีกข้อมูลหนึ่งนะครับ เป็นเกี่ยวกับการรีประดับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ภาพที่ปล่อยออกมาต่อไปนี้นะครับ เป็นประดับ Selection Change Stone เป็นหินสีม่วง ที่สามารถ craft ปั่น roll เพียงแค่ stat เดียวเท่านั้น โคตรดีเพราะอะไร เพราะว่าประดับของเราเนี่ย เวลาเราสุ่มประดับบาง stat อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราได้ 4 stat และอีก stat หนึ่งแม่งเป็น stat กาก เราต้องเปลี่ยนแค่ stat นั้น stat เดียว หินนี้แหละตอบโจทย์ เพราะว่าถ้าทุกคนต้องเปลี่ยนหมดเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าชาติไหนจะกลับมาเป็น perfect เราเลือกเปลี่ยนได้เพียงออฟเดียว โอ้โหทำไมไม่มาตั้งแต่แรกๆ เดี๋ยวเราเสียหินฟ้าไปตั้งเยอะแยะไปเพื่ออะไรกันนะครับ แต่มันก็มีเงื่อนไขว่าไอหินเปลี่ยนออฟค่าเดียวเนี่ย มันต้องใช้หินฟ้าทั้งหมด 50 นะ ถึงจะเปลี่ยนค่าเดียวได้เนี่ย ก็คืออย่างน้อยนะ มันก็ยังเลือกได้อะอันเนี้ยมันเป็นโอกาสที่จะทำให้ทุกคนน่ะได้ออฟ perfect ได้แบบง่ายๆเลย แต่ว่าใช้หินฟ้าเยอะหน่อยเท่านั้นเอง นี่คือ โอ้โห เอาซะแบบว่าไม่กล้าสุ่มเลยอ่ะ อยากรอหินนี้มาเลยอ่ะ เพราะว่ามันดีจริงๆนะครับ แล้วก็มีดิจิไวใหม่ เป็นดิจิไวมันไม่ใช่ทูดิจิไวหรอก เป็นดิจิไวตาม dungeon ประมาณนี้แหละ ที่ใส่ไว้แบบค่าเวลาใส่ 4 มี 4 ชิปเซตเลือด 1,000บล็อกอะไร1,500อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นวัตถุดิบเล็กๆน้อยๆจริงๆมันมีอีกนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่แค่นี้ก็ เป็นการอัปเดตที่เอาจริงๆมันเป็นการอัปเดตที่สำคัญ แล้วก็ช่วยพวกเราได้มากนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ ถ้ามันเป็นจริง วงเล็บนะ ถ้ามันเป็นจริงนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ